เป็น กลอนเปล่า สี่บรรทัด หลายๆบทที่ร้อยเรียงเข้ามานะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ชาวเกาะชาวทะเลนะครับ ที่ ล่องเรือไป แล้วก็ ค้นพบ ความหมายแห่งชีวิต อันนี้เป็นการเขียนกวีสั้นเราจะรู้ว่า ยุคหลังเนี่ยคนเขียนกวียาวๆเนี่ยจะไม่มีใครฟัง นะครับ แต่ว่าผมก็เลยเขียนกวีสั้น แต่บังเอิญที่ว่าอันนี้มันเขียนออกมาแล้วมันเป็นชุดก็เลยยาวหน่อย วิธีเขียนก็เป็น พื้นบ้าน อยู่ในบรรยากาศพื้นบ้านนะครับ โดยใช้ ท่วงทำนองของ บทกวีแบบปันตุง นะครับเป็นของวัฒนธรรมชวามาลายูที่เราใช้กันอยู่ ซึ่งก็บทปันตุงนี้ก็ จะมีรากฐานมาจาก พระธรรมบท นะครับในพุทธศาสนาเมื่อแพร่เข้ามาเป็นวรรณคดีโบราณ ของทาง แถบหมู่เกาะนะครับ แถบหมู่เกาะชวามาลายู อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมทางใต้ด้วย บทกวีชื่อ นกขาว และเพลงที่จะเล่น ก็เป็นดนตรีลองแงง ธีมหลัก ชื่อบุลงปุเตะเพลงที่จะเล่น บุลงปุเตะก็แปลว่านกขาว นะครับ ขอบฟ้า โลกอยู่ในอ้อมกอดของฟ้า ชีวิต อยู่ในอ้อมกอดของโลก หัวใจ อยู่ในอ้อมกอดของชีวิต แต่จินตนาการ ท่องผ่านขอบฟ้าไกล เงาปีก ปีกนิรนาม บินผ่านความฝัน เห็นชั่วแวบฉวยคว้าไม่ได้ ฉันจึงต้องออกพเนจร ตามหาความหมายแห่งปีกนั้น คนรัก ฉันเพียรอ่านรัก จากคนรัก อ่านใบหน้าเธอเห็นพระจันทร์หมองเศร้า อ่านดวงตาเธอเห็นดวงดาวร่ำไห้ อ่านหัวใจเธอเห็นทางช้างเผือกขาดสะบั้น ลาจาก พัดมา พัดมาลมตะวันออก รุ่งอรุณนี้ฉันต้องเดินทางจากไปแล้ว หากนานสักปีหนึ่งฉันอาจกลับมา หากนานกว่านั้นจงลืมฉันเสีย นกขาว เรือลำน้อยของฉันชื่อว่านกขาว ยามกลางใบแล่นลมดังปักษาเหินบิน เธอพาฉันออกท่องโลกกว้างทะเลไกล แม้ไม่อาจรู้ว่าปลายทางอยู่หนใด ไปเรื่อยๆ นำทาง นกเหยี่ยวบินนำทางดวงตะวัน เรื่อเรืองขึ้นมาจากหลังเนินเขา นกนางนวลบินประคองดวงตะวัน ลาแสงลาลับไปกับขอบทะเล ทะเล ทะเลแผ่กว้างออกไป ทะเลดิ่งลึกลงไป ปลาไม่กี่ตัว เริงเล่นทักทายที่ผิวน้ำ แต่ในห้วงลึก เหล่าฝูงปลากำลังเดินทาง หินแดง ชาวเรือชลา ร้องเพลงขณะตกปลา ลมออก พาเรามา ลมพัด พาเรากลับบ้าน พระเจ้าอวยพรเราทุกวัน แต่ปลาทุกตัวนั้นต้องจับด้วยมือเอง ฉันดำดิ่งลงไป สู่โลกวารี ทักทายปะการัง กัลปังหา และฟองน้ำ หอยมุกสาว กำนันฉันด้วยมุกหนึ่งแวววาว นำไปเถิด หยาดน้ำตาของฉัน ให้คนที่เธอรัก ราตรีนี้ ดวงดาวหนึ่งส่องสว่าง ฉันพาเรือน้อยแล่นตามดาวไป ครั้นดวงดาวลอยสูงขึ้นสูงขึ้น นกขาวโลดเล่นโลดลิ้วเหมือนดั่งจะเหินบิน พายุ ฟ้าร้องคลืนคลืน ฟ้าแลบแปลกประหลาด สายฝนซัดสาด สายลมโหมกระหน่ำ ทิวคลื่นขาวโอบเรือน้อยไว้ในอ้อมกอด พาเหวี่ยงเริงรำไปในเพลงพายุ ประภาคาร ยามนาวาหลงทางอยู่ในทะเลมืด หินโสโครกซ่อนตัว รอมอบหายนะ เธออยู่ที่นั่น แสงวูบวับประหนึ่งดาวนำทาง ประภาคารส่องฉาย นำทางชีวิต ปราสาทหิน นกโจรสลัดล่อนร้อง แสงอรุณสาดส่องปราสาทหิน สูงทะมึนยืนหยัดอยู่กลางทะเล ไร้ชีวิต ไร้หัวใจ ไร้รัก เกาะนิรนาม ล้อมตัวเองไว้ด้วยทะเล กล่อมเฮด้วยเสียงนกเงือกและดนตรีคลื่นลม ชื่อว่าเกาะ ที่เรานักแสวงหา หลบภัยมา อิสระ ย่างก้าวมากับความเดียวดาย ตะเกียง ตะเกียงดวงน้อยทอวงรุ้ง แข่งกับพระจันทร์ทรงกลดบนฟากฟ้า มนุษย์หนึ่งนั่งเขียนบทกวีอยู่หน้ากระท่อม เบื้องหน้าทะเลระยิบแสง ภูตพลาย ภูตพลายชายหญิงอยู่บนเกาะนี้ แฝงฝากต้นไม้ใหญ่และเนินหินสูง ร่างเงาเดินไปมาโดยไม่กระทบกัน ร่างเงาต่างสนทนาโดยไร้เสียง เนรมิต เราภูตพลายผู้ไร้กาลเวลา แสวงหาทิพย์หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ เฝ้าจัดแต่งแมกเมฆที่ขอบฟ้า เนรมิตสีสันงดงามรับสนธยา กองไฟ ดวงดาวพร่างเต็มฟ้ายามราตรี กองไฟลุกโพลงบนหาดทราย ทะเลพึมพำ ปลาส่งกลิ่นหอม ชีวิตอย่างลงสู่วิถีบรรพกาล พลายทะเล คืนเดือนมืด พลายทะเลปรากฏ ประเดี๋ยวเห็น ประเดี๋ยวหาย ประหนึ่งเกิด ประหนึ่งดับ วูบวาบแพรวพรายทั่วชายหาด บ่วงดักฝัน นางไม้ล่องลอยมาจากแมกไม้ เอาเถาวัลย์ผูกเป็นบ่วงน้อยมหัศจรรย์ แขวนไว้ที่กิ่งดอกชบา นี่คือบ่วงดักฝัน ฉันมอบให้เธอ จับฝัน หลายวันหลายคืน ฉันเฝ้าดักจับฝันอยู่ เหล่าตัวฝันที่วุ่นวายน่าชังถูกปล่อยไป ตัวฝันอันตรการใหญ่โตเข้าบ่วงไม่ได้ ตัวฝันที่งดงามฉลาดรู้ มาสู่ฉันเสมอ ฉลามและโลมา ฉลามหลง พบกับโลมาบาดเจ็บ ไม่ใช่ด้วยลมพายุพัดพามา มิใช่ด้วยคลื่นคลั่งกวาดมา แต่ด้วยต่างมาฟังนางเงือกขับขาน เพลงนางเงือก เสียงหวานพลิ้วมาใต้เงาพระจันทร์ เสียงหวานพลิ้วมาจากทะเลสงัด บทเพลงชำแรกผ่านหัวใจเศร้า นางเงือกเอ่ย ขับขานอยู่ณโขดหินใด สึนามิ ปลาอานนท์ขยับตัวใต้บึ้งบาดาล พลังคลื่นก่อเกิดใต้ห้วงสมุทร ทะเลหมุนลงเป็นเกลียวและพันยกตัวโผพุ่ง คลื่นยักษ์ถาโถมโหมกระหน่ำเข้าสู่เกาะ พลันพลึง โลกเอ๋ย ทั้งงามทั้งงดงามและโหดร้าย ฉันควรจะรักหรือชังเจ้า ชีวิตเอ๋ย ทั้งรอยยิ้มและน้ำตา ฉันควรจะโอบกอดหรือผลักไส เดินทางกลับ ฉันกอบกู้ซ่อมแซมนกขาว ฉันกอบกู้ซ่อมแซมหัวใจตัวเอง มาเถิดเราต้องออกเดินทางอีกครั้ง ชีวิตที่ผ่านพ้นภัยย่อมกล้าแกร่งพอ หีบสมบัติ เมื่อเรือลาจากขอบฟ้า กลับคืนมาสู่ขอบฝั่ง หีบสมบัติคือความทรงจำท่วมท้น เกาะนิรนาม นางเงือก และความล่มสลาย อิสรภาพ อิสรภาพคือหัวใจที่ติดปีก พาฉันโบยบินไปหาเธอได้ บรรดานกปีกหักทั้งหลาย ล้วนเจ็บปวดโศกเศร้าเพราะหัวใจตัวเอง ย่างก้าว เดินทางมาไกล ขอบฟ้าก็ยังไกล ภาพฝันไปจากเปลี่ยนไปจากแรกฝัน ภาพนั้นสับสนมายา พล่ามัวด้วยมายา ฉันตื่นใจกลัว ย่างก้าวช้าลง เดือนมืด อย่าขานเรียกจันทราในคืนเดือนมืด ยามนี้เธอไม่ส่องสว่างให้ใคร เมื่อความเศร้าท่วมท้นหัวใจ เธอซ่อนใบหน้าหมองอยู่ปลายฟ้า ของฝาก ฉันนำไข่มุกมาฝากเธอ เธอหลั่งน้ำตาให้กับฉัน ชีวิตคลี่คลายผ่านคืนวัน เรื่องราวหนหลังดั่งลมพัดไป ขึ้น เลย ประจักษ์ ความฝันเอ่ยกับความจริง ฉันผิดหวังด้วยเธอไม่งามอย่างที่ฉันฝัน ความจริงตอบถ้อย ฉันเสียใจ ที่เธอไม่จริงอย่างที่ฉันเป็น อ่าน ฉันเพียรอ่านรักอีกครั้ง อ่านใบหน้าเธอเห็นพระจันทร์แสนหวาน อ่านดวงตาเธอเห็นดวงดาวสุดใส อ่านหัวใจเธอเห็นทางช้างเผือกทอดข้ามเวหา เสียงคลื่น นกเขา นกขาว แล่นใบ ออกท่องทะเลอีกครั้ง ฉันพาคนรักไปเยือนเกาะนิรนาม เราพูดพลายต่างนิราศร้างไปสิ้น แต่คนรักฉัน ขับขานเสียงใสดั่งนางเงือก ขอบฟ้า เธอถามว่า ขอบฟ้านั้นมีจริงหรือ ทำไมเราไม่เคยไปถึง ตอบเธอว่า ขอบฟ้ามีจริง เรามาถึงแล้ว ขอบฟ้านั้นซ่อนอยู่ใต้ขอบตา สาดส่อง แสงอรุณสาดส่องปราสาทหิน สูงทะมึนยืนหยัดอยู่กลางทะเล ยามที่ความงามอัศจรรย์ปรากฏ ตัวตนแห่งเราก็ถูกลืมไป เปิดโลก มายา เป็นม่านหมอกคลุมโลกไว้ คลี่เปิดออก จึงเห็นโลกแท้ อคติ เป็นผ้าผูกตาเราไว้ เปลื้องออก จึงเห็นหัวใจเพื่อนมนุษย์ ปีกแมงเม่าบินไปสู่กองไฟ ปีกผึ้ง บินไปหาน้ำหวาน ชีวิตบางคน รุนแรง รุ่มร้อน ชีวิตบางคน แช่มชื่นเบิกบาน ไล่จับ โลก หมุนไล่จับทิวาราตรี ชีวิต วิ่งไล่จับเงาตัวเอง ความคิด วิ่งไล่จับหางตัวเอง เวลา ไล่จับทุกสิ่ง แล้วกลืนกิน โค้งรุ้ง พบอิสรภาพ ในสายลมและพายุ พบความงามในดอกไม้และหินผา นกขาวพาท่องไปผ่านโค้งรุ้ง นาวาลำน้อยแล่นเลียบสู่ขอบฟ้าใหม่ นาวาลำน้อยแล่นเลียบสู่ขอบฟ้าใหม่ จบ